เท้าเอ้ย พ่อป้อนยาแล้ว อีกแล้ว นะแมมแมมลูกแมมแมม ลูกชายพ่อวะ <laughs> ลูกชายพ่อจ๋า นะ นะจะได้หายเร็วๆ
มันหลวมไป
<laughs> ว้าวพี่นุ่มนิ่มป้อนยาแล้ว นะ
กินยาไม่หาย
ป้อนยากันนะคะ
กินแล้วไม่หายหรอก
นิ่ม น้องเทากินยาแล้ว
มีสี่ช้อน
สี่ช้อนเอาว้าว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 โอ้เก่ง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  เทาเก่งนะ อีกช้อนหนึ่งนานมัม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  วันนี้เดินได้หน่อยหนึ่งกระพกกระเพกจะหนีแล้วนิ่มนุ่ม ลอยลอย อะไรเว้ย
อร่อยหาขมเนี่ยเนาะ
<laughs> น้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำเปล่าให้หน่อย นะเทานะ อืมโอ้ อ่าเอาอ่าเอาเหมือนกับใครว่า แอบกินยาแก้อักเสบสีชมชม
แอบกินวิตามินเนี่ย
<laughs>
อร่อยดีอร่อยดี
เอามาค่ะมาค่ะโอ้มอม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  น้ำเปล่าลูกน้ำเปล่าอืม อืมเอาเอาเข้าไป
น้ำน้ำน้ำ
น้ำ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 เปียกหมดเอาเอา ก็จะถึงปากเรียบร้อย
พอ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 สำลักสำลักสำลัก
โอเคนะ อืม ข้าว
พอ
โอเค